เออก็สวัสดีทุกคนในไลฟ์ตอนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ที่มาดูกัน ผมเตือนไว้แล้วครับ เออ เออขอบคุณ donate จากคุณทิวกรด้วยนะครับ ก็ เออผมจะมาเล่นเกม เอ่ออะไรนะ ผมลืมชื่อ อืม ชื่อ น่าจะชื่อ เอ่อ เกม Minecraft หรือเปล่าที่มันต่อบล็อกอ่ะ ผมเห็นอยู่ ผมจะมาช่วยกันสร้างบ้านนะครับ วันนี้เน้นเล่นหนึ่งร้อยวัน จะเอาชีวิตรอดให้ได้ภายในห้า ถ้าคุณแม่ชอบผมจะเล่นให้ฟังบ่อยๆนะครับ
จริงหรือเปล่าที่ลูกได้เข้ารอบ
อ่า ก็จริงครับผม อืม อ่ะ
เออโทรไลน์แม่มา
อืม
แม่ขอไปก่อนนะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
นี่มันอะไรกันริน ดูสภาพตัวเองสิ เหมือนเพิ่งกลิ้งมาจากสนามก่อสร้าง ไม่ใช่กลับจากโรงเรียนนะ ลุงบอกกี่ครั้งแล้ว ให้ดูแลตัวเองหน่อย เสื้อผ้าก็ไม่รีด ผมก็ไม่หวี รองเท้าก็เลอะ เออ ดีแล้ว ไปเถอะเข้าบ้านไป ลุงทำกับข้าวไว้แล้ว
เพลงที่ผมจะร้องต่อไปนี้เป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมากับคุณแม่ที่เสียไป
ลูกพูดอะไรของลูกเนี่ย แม่อยู่ตรงนี้นะ แม่จะคอยดูแลลูกเอง เด็กดี
ไม่จริง แม่ แม่